ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ปอเองนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับปอในช่อง YouTube ของปอเองนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากแบบสุดๆนะคะทุกคน เรื่องราวก็คือว่าหลังจากที่ปอเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับรามคำแหงไป ณ ตอนนี้นะคะ ปอก็ได้เรียนจบรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจนะคะทุกคนก็คือปอเนี่ยเรียนรามใช้เวลาประมาณสามปีนะคะเดี๋ยวว่าจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแบบเออแชร์การเรียนรามสามปีว่าต้องทำไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะถ้าเกิดใครอยากดูนะสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะคะเดี๋ยวไว้เวลาปอลงคลิปแล้วทุกคนจะได้เห็นคลิปปอเป็นคลิปแรกๆเลยนะคะทุกคนหลังจากที่ปอเรียนจบรามแล้วนะคะปอก็ได้มาเรียนต่อนี้นะคะซึ่งก็เป็นเอ่อภาระอันยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงนะคะตอนนี้ก็คือจะมาทำ vlog หนึ่งวันในการไปเรียนนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงแล้วจะไปเรียนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมา fit check ก่อนว่าของที่เอาไปเนี่ยมีอะไรบ้าง fit check คืออะไรนี่อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าคิตตี้จากของก็คือเป็น iPad นะคะแล้วก็มีชีทค่ะนี่ชีทเนี่ยก็คือจริงๆเขาเป็นหนังสือคำบรรยายนะคะแต่ว่าเราฉีกออกมาเพื่อแบบแบ่งแยกเป็นวิชาจะได้อ่านง่ายมากขึ้นนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็ของมีแค่นี้ค่ะเพราะว่าปอเอาไปเรียนแค่นี้ช่วงนี้เนี่ยปอรู้สึกว่าปอเนี่ยสดใสมากกว่าทุกวันนะคะเพราะว่าเราได้นอนหลับเต็มอิ่มมากๆค่ะทุกคนเพราะไปเรียนสายหรอเพราะตื่นสายหรอไม่ใช่ค่ะคือปอรู้สึกว่าตั้งแต่มานอนที่เนี่ยคืออยู่ที่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าแบบนอนไม่ค่อยหลับช่วงแรกๆแต่หลังๆก็คือว่าเฮ้ยรู้สึกว่าการนอนการนอนเอยอะไรมันดีขึ้นทุกคนนึกออกปะที่มันดีขึ้นอ่ะเพราะว่าที่นอนเรามันดีขึ้นคือปอไปได้ topper ตัวหนึ่งมานะคะเป็น topper จากแบรนด์ Bewell ซึ่งมันนุ่มมากนุ่มเหมือนนอนบนก้อนเมฆเลยทุกคน
จะบอกว่าท็อปเปอร์ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยแก้อาการปวดหลังจากเตียงที่แข็งด้วยนะคะ
ความหนาประมาณ สิบสองเซนติเมตรค่ะ คือหนาเลยนุ่มน่านอนราคาย่อมเยาแล้วก็อีกอย่างคือนักศึกษาเข้าถึงได้อะราคามันไม่แรง โอ้เห็นแล้วคืออยากนอนอีกเลย
ใช้มาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีว่ะแบบการนอนของเรามันแบบนอนหลับได้ดีมากขึ้นนะคะโอเคแต่วันนี้ปอต้องรีบไปเรียนก่อนเดี๋ยวไว้จะมารีวิวใหม่นะคะคือมันสายละวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปเรียนด้วยนะคะวันนี้ไปกันจ้าถึงเนแล้วนะคะทุกคน ถึงเนแล้วนะคะตอนนี้เสียงเบาเพราะว่าคนอื่นเขาแบบนั่งเรียนนั่งอ่านหนังสือแต่เราจะไปโรงอาหาร ไม่ใช่ก็คือว่าเรานะคะจะเดินไปโรงอาหารก่อนตอนนี้แบบประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่งละก็คือเป็นคาบที่สองแล้วนะคะแต่เราจะไม่เข้าคาบเช้าอยู่แล้วเพราะว่า เพราะว่าจะเข้าคาบบ่ายนะคะทุกคนแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปโรงอาหารกัน ไปฮะ คือครั้งแรกที่ปอมาเรียนที่นี่นะคะมาเรียนที่นี่ได้ประมาณสามปีแล้วมี culture shock อย่างหนึ่งก็คือว่าโรงอาหารเนติดแอร์คือแบบฮะ แล้วแอร์เย็นนะเย็นกว่าห้องเรียนอีก
ในตอนนี้เราจะนั่งเล่นในโรงอาหารอีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเรียนนะคะ ช่วงเกือบเกือบท้ายๆนั่นแหละค่ะทุกคน อืมจะบอกว่าในโรงอาหารมันไม่ได้เป็นแค่โรงอาหารนะเพราะว่าบางคนเขาก็แบบนั่งอ่านหนังสือกันในโรงอาหาร ซึ่งเราอ่านไหม ไม่อ่าน กำลังจะขึ้นไปเรียนเข้าได้ อะไรอย่างวะ
ที่ที่ฎีกาที่แล้วปรากฏว่าถ้า ฟ้องคดีเกี่ยวกับ เป็นศาลแขวงแล้วเนี่ย นะครับจะขอโอน
ค่ะเรากำลังมากินข้าวกัน ไม่ถ่ายติดใครทั้งนั้น เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่ไหนๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งแล้วก็มีร้านข้าวหนึ่งแล้วก็มีร้านแบบชำนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยว มีคนเลี้ยงพิซซ่าด้วย กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเออค่ะสี่โมงห้าสิบสามนาทีซึ่งเป็นเวลาปกติที่ปอจะมาถึงห้องเลยนะคะทุกคนก็ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงประมาณนี้เลย ซึ่งเวลากลับมาเนี่ยมันเหนื่อยมากทุกคนยมอยากนอนสุดนี่ปอก็กลับมาเจอที่นอนนุ่มๆแบบที่ปอรีวิวไปนะคะทุกคนซึ่งมันดีมากปออยากให้ทุกคนมีอ่ะคือมันนอนสบายมากเลยอ่ะทุกคนดูดีท็อปเปอร์ที่สบายมากแล้วเด็กนิติทุกคนนะควรจะต้องมีเพราะอะไรรู้ปะเพราะการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเด็กนิติดูสภาพคือยมไม่ไหว สามารถพร้อมพักผ่อนได้เลยในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ สามารถไปกดสั่งใน Official ของแบรนด์ Bewell ได้เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆ คือปอเคยสั่งของแบรนด์ Bewell มาหลายอย่างแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอเอยอะไรเอยคือมันดีมากๆแบบ so แบบ so ดีเลยอะทุกคนอืมถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ไปกดสั่งได้เลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ปอขออนุญาตลาไปก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากทุกคนยมไม่ไหวขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วก็ไปอ่านหนังสืออ่านหนังสือแล้วก็เดี๋ยวจะมานอนบนที่นอนแบบสบายๆแบบนี้นะคะ ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย